C'est le train qui montait. Et la dernière gare, et puis nous, on a dormi ici. On va marcher aujourd'hui. On va descendre et remonter. Chemin, ce n'est pas trop facile, hein, pour toujours avec bâton parce que après ça fait glisser. On est trois mille, trois mille cent dix สามพันหนึ่งร้อยสิบนะคะ ความสูงของพี่นียืนอยู่ตอนนี้เนาะ C'est là hôtel qu'on a dormi โรงแรมที่เรานอนเนาะ วันนี้ก็จะมีแดดแต่ก็จะมีลม Ça soupe un peu. Il y a beaucoup de touristes. Waouh, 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 c'est magnifique soleil. Chemin descend, ça glisse, non, c'est difficile. Tellement de attention, votre notre pied pour descendre. เราจะต้องระวังเท้าที่เราวางเนาะทุกคน มันลื่นนะคะ ต้องเกาะดีๆเลยนะ รองเท้าต้องมีรองเท้าลื่นเขาดีๆเนาะ อันนี้รถไฟเล็กนะ ที่เราขึ้นมาจากเซมัส C'est petit train pour monter depuis à Zermatt. C'est quand même beaucoup แพงมากเหมือนกันนะคะคุณ เราขึ้นรถไฟมานะคะประมาณครึ่งชั่วโมงฝ่าๆเนาะ มาจากเซมัสนะคะ ขึ้นมาที่นี่ วิคองทางเอ่อทาง une demi-heure เตอร์นะตลอดทางก็จะมีธงสีม่วงเนาะปักเอาไว้ให้เราเดินตามนะคะทุกคน Glacier. <laughs> แล้วก็เดินลงมาจากข้างบนเนาะ พอจะย่างเท้าได้เนาะ เฮ้ย <laughs> พูดเสียงไม่ค่อยมีนะเหนื่อย Oh là là. C'est pas facile de marcher, descendre. Après je dois monter. นี่ก็จะเป็น สอนเนาะทางที่ไม่ยาก เราจะเดินต่อไป On va marcher vers de lac lac en bas เอา เอาเอา va marcher เราก็จะเดินไปดู แม่น้ำเนาะข้างล่าง Tu veux pas monter en haut, Bena? Tu veux Ah oui, monter en haut, tout en haut. ทุกคนเห็นข้างบนไหมคะ คนเดินไต่ขึ้นไป ปกติสมัยก่อนพี่นี่จะเดิน ไต่นะ แต่เดี๋ยวนี้ ไปไม่รอดแล้ว แค่นี้ก็หอบแล้วค่ะทุกคน เราก็จะไปเห็นวิวข้างบนสวยมากนะคะทุกคน เอ๊บ ตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นนะทุกคนนะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ไหวนะ แต่ปาเล่บอกให้ขึ้นนะทุกคน พี่นี่ก็จะต้องไต่ขึ้นนะ แต่ Avant je veux passer par là. Et puis, j'ai pas envie de monter en haut, mais j'ai quand même monté en haut. <laughs> เอาอันนี้ว่า ไปกันเถอะค่ะทุกคน J'ai la peine, j'ai peur qui sait. พี่นี่ก็กลัวลื่นเนาะ กลัวลื่น ถ้าเรามาเที่ยวเขามันก็จะมี ขึ้นกับลงนะคะทุกคน มันก็จะมีอยู่อย่างเงี้ย โอ้ย จะมีขึ้นกับลง โอ้ย เสียว โอ้ย มันเป็นอะไรที่เสียวมาก C'est avec qui je peux tomber. พี่นี่ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ เพราะเราจะต้องตะปีนขึ้น ไปไม่รอดถ่ายไม่ไหว สวัสดีค่ะทุกคน Au revoir, prochaine film. Je n'arrive plus à continuer filmer, j'ai avec j'ai peur. On va voir prochaine film. Bisous.